ค่ะวันนี้ก็พามาดูนกนางแอ่นนะคะ เล่นลมนะคะ ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็มากันนะคะ มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ที่ปุ๊กมาทุ่งนาเขาก็จะมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เมื่อวานก็มานะคะ เยอะนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะน้อยนะคะ ค่ะ บรรยากาศสีฟ้าฟ้าขาวๆ นกนางแอ่นโฉบไปโฉบมานะคะ หนูจ๋า หนูจ๋า หนูบินมาจากไหน บินมาจากวัดช่องลมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ที่มหาชัยนะคะ แต่แถวนี้เขาก็จะปลูกคอนโดไว้ให้นกนางแอ่นอยู่ด้วยนะคะ สายตาปุ๊กจะเอียงหรือเปล่าเนี่ย เหมือนสายตาเอียงเอียง ไม่เป็นไร แก่แล้ว ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เนี่ย พอเวลานั้นเขาก็จะบินหายไปเป็นไอ้นี่เลยนะคะ พอจะมาเขาก็จะมาเป็นฝูงนะคะ ค่ะ ตามไม่ไหวนะคะ เขาบินไปบินมาเร็วมาก โฉบนก โฉบไอ้นู่น โฉบไอ้นี่นะคะ ก็บินไปตามธรรมชาติของเขา สนุกไปกับเขา ดูนกในนามั่ง นกในนาก็มีนะคะ นกตีนเทียนนะคะ หาอะไรกิน ที่นี่เขาจะไม่ทำลายนกนะคะ เขาให้อนุรักษ์ไว้นะคะ ถ้าใครทำลายนกหรือว่าจับนกกินไม่ว่า นกชนิดไหนนะคะ ตอนนั้นนี้ตอนเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวข้าวนะคะ มีนก พวกนกตัวเล็กๆจะมีรถมาจับนะคะ มาจับนกมาดักนก เขาไม่ให้ทำเลยนะคะ เขาให้อนุรักษ์ไว้นะคะ นกก็บิน ธรรมชาติ อีกสิบยี่สิบปีจะเห็นหรือเปล่าเนาะแบบนี้ ไม่ใช่โรงงานเข้ามาเต็ม แต่ว่าแถวนี้ไม่น่าจะเป็นโรงงานได้มากนะคะ เพราะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ดู ดูนก นก นกบนท้องฟ้าก็จะมีนก นกบินไปบินมา ในนาก็จะมีนก นกตีนเทียนหากิน ไม่ได้ออกไปข้างนอกก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรนะคะ ดูนกดูอะไรไปก่อนนะคะ ดูพื้นที่ทุ่งนาไปก่อนนะคะ มันก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ ท้องฟ้า ดูนกดีกว่า นก ดูนกเพลินๆไป มาทุ่งนาแล้วก็สบายใจ เหมือนเขาสนุกกับการโฉบไปโฉบมานะ ชีวิตของนกนะ ร่าเริง แต่บางทีก็มีการตีกันด้วยนะคะ ตีกันข้างบนนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย บินกันไปบินกันมา <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรหัวเราะไว้ก่อน ฮือๆ นึกอะไรไม่ออกนะคะ Google ก็อยู่กับปุ๊กอยู่เนี่ยแหละค่ะ หมาบ้านนั้นก็จ้อง ไม่รู้อะไรนักหนา ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้ดูนกนางแอ่นนะคะ บินไปบินมาโฉบไปโฉบมาอย่างมีความสุขนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ บินกันไปบินกันมาใช้ชีวิตร่วมกับโลกมนุษย์นะคะ ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของเขานะคะ นกก็อยู่ส่วนนก มนุษย์ก็อยู่ส่วนมนุษย์นะคะ ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตมีชีวิตดำรงชีวิตแตกต่างกันไปนะคะ เกิดมาในโลกนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า